Toyota Vios 1.5G Limited ปี 2012 สีขาวเบาะหนังออปชั่นแน่น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สวัสดีค่ะ พบกับวิวสตาร์คาร์รถมือ 2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์นะคะ วันนี้วิวก็จะพามาพบกับรถเก๋งเครื่อง 1,500 นะคะ เจ้า Toyota Vios 1.5G Limited ปี 2012 นะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ พร้อมผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Vios เนี่ยมาด้วยสีขาวนะคะ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าเป็น 3 ชั้นแบบนี้นะคะ เป็นรูปยิ้มนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น signature ของรุ่น Vios เลย มาที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยไฟหน้าเหลืองๆ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราขัดให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกเลย แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมทั้งสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างด้วยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราเปิดตัวเครื่องให้ดู ค่ะแล้วก็มาดูข้างในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ VVTi นะคะ 1,500 cc เบนซินนะคะ สามารถเติม 9195 ได้เลยนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่จะดูรถแต่ว่าดูรถไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็คือเรามีประกันเครื่องเกียร์กล่องให้นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 โลค่ะ แล้วก็ถ้า มาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลย อันนี้ก็คือมีโลโก้ Toyota อยู่นะคะ มีสติกเกอร์ Toyota สติกเกอร์มอกนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาดูเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะคะ จะเห็นได้ว่ายังอยู่เลย ยังเป็นแบบกลมๆอย่างนี้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาดูตรงฝากันนะคะ อันนี้ก็คือกดได้นะคะ กดได้ แล้วก็รถของเรานะคะ เรารับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจเจอเนี่ยเรารับซื้อคืนเลย 100% นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะเราก็จะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะตรงนี้ พิเศษสุดๆเลยคันนี้มีล้อแม็กนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียเพิ่มนะคะ อันนี้ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ปี 2000 ยางปี 2020 นะคะ ก็คือได้ไปก็ขับกันยาวๆเลยนะคะ แถมไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนแม็กเพิ่ม ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาดูในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารนะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นแต่งสีเบจอย่างนี้เลย สวยงามมากแล้วก็กว้างมากด้วยนะคะเดี๋ยววิวลองนั่งให้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านั่งสบายมากนะคะ headroom ของวิวก็คือเหลือเยอะเลยวิวสูง 166 นะคะ ก็คือนั่งสบายมากค่ะ ก็คือขายังเหลือเลยนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับใครที่อาจจะเอาไปเที่ยวกับครอบครัวข้างหลังก็คือนั่งสบายมากแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามานะคะ ตรงนี้พิเศษมากเลยมีที่แขวนด้วยนะคะ ก็คือ สำหรับใครที่ซื้อของมาไม่อยากกองกับพื้น ก็สามารถแขวนได้นะคะ แข็งแรงมาก แล้วก็ข้างหลังตัวนี้ อาจจะมีเป็น ที่วางแก้วด้วยนะคะ ก็คือสะดวกสบายทั้งคนขับคนนั่งเลยโอเค แล้วก็พิเศษเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Vios G Limited ตัวนี้นะคะ เบาะหลังเนี่ยเบาะโดยสารก็สามารถพับได้แบบ 60-40 เลยเดี๋ยววิวพับให้ดูนะคะ สำหรับใครที่อยากเก็บของเพิ่มนะคะ หรือว่าของแบบยาวนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้ามาเลย ก็สำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าอยากเก็บของเพิ่มของยาวนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้ อันนี้มันก็จะเชื่อมกับ ที่เก็บของด้านหลังเลยนะคะ โอเค เราไปดูกันนะคะ ที่เก็บของด้านหลัง วิวลืมบอกไปอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว keyless แล้วนะคะ เราก็สามารถเปิด ข้างหลังได้แบบนี้เลย ก็จะเห็นนะคะว่าน็อตนะคะยังอยู่ครบนะคะ เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็ให้น้องแพนได้เลยนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ อันนี้ก็กดได้นะคะ เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มั่นใจเลยนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจเจอเราก็รับซื้อคืนเลย 100% มาดูกันนะคะ ในส่วนของที่เก็บของนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากเลย ถ้ายิ่งพับเบาะได้แล้วนะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะ ของจะยาวแค่ไหนเราก็สามารถเก็บได้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ในส่วนของ ยางอะไหล่นะคะ เราก็มีมาให้ พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ในอุปกรณ์เราก็จะมีให้ครบนะคะ ถ้าไม่มีครบนะคะ วิวก็จะเอามาใส่ให้ครบนะคะ ในวันที่ออกรถ ในส่วนของด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะเป็น Vios G Limited เนาะเราก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง แล้วก็เป็นไฟเบรกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะปกติมันจะอยู่ตรงข้างหลังกระจกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อยู่ตรงสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ค่ะอันนี้มีแต่งคาดโครเมียมอย่างนี้เลย ตัวนี้พิเศษมากมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ2 จุดด้วยกัน ค่ะ ก็คือพิเศษมากรถคันนี้นะคะ ราคาเพียง 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าได้ครบไปเลยออปชั่นแน่นขนาดนี้นะคะ ก็เป็นตัวแถมยังเป็นตัวท็อปอีกด้วยคุ้มมากนะคะต่อมาเราก็จะมาดูเบาะคนขับกันบ้างนะคะเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมันก็จะเป็นตัว ปลดล็อกแล้วก็ล็อกนะคะ ก็สามารถกดได้เลยสำหรับใครที่ถือของเยอะหรือว่าไม่ต้องการหยิบกุญแจออกมานะคะ ก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยววิวจะพามาดู ฝั่งเป็นกระจกข้างนะคะ กระจกข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็ดีไซน์สวยมากๆสำหรับตัว Vios G Limited ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยววิวพามาดูขอบประตูกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เราก็เปิดให้ดูเลย ว่ามันเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ยังกลมอยู่ครบนะคะ ยังคมแบบนี้เลยนะคะ ก็เราก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่ได้มีชนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เราก็มีรับประกันอยู่แล้วนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยววิวพาไปดูในส่วนของข้างในกันบ้างดีกว่า ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวขอใส่กันนะคะ โอเค อย่างที่บอกนะคะว่า Vios ตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะมันก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลย สีเบจแบบนี้นะคะ ก็สวยมากเบาะก็คือยังไม่มีรอยขาดเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2012 นะคะ ก็รถ 10 ปีแล้วเนาะเดี๋ยววิวจะลองเข้าไปดูข้างในกันบ้างดีกว่า โอเค ข้างในนะคะ นั่งสบายมากในส่วนของฝั่งคนขับเนาะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีเทานะคะทำให้ดูสวยเรียบหรูไปนะคะสำหรับตัว Vios G Limited ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่วิวบอกไปข้างต้นนะคะว่าออปชันแน่นมากๆกระจกนะคะสามารถปรับไฟฟ้านะคะ สามารถพับได้ด้วย เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้ตัวนี้พับได้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ หุ้มหนังค่ะ ก็ได้ดีไซน์สวยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยหนังยังไม่ถลอกเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดเลยในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ โอเค แล้วก็โอเคค่ะ เดี๋ยววิวลองสตาร์ทรถให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ ปุ่มจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ โอเค เสียงเครื่องก็คือเงียบมากเลยนะคะ เสียงเครื่องยังดีอยู่เลย ตัวนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยมาพร้อมจอด้วยนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเปิดวิทยุได้ MP3 แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ AUX ได้นะคะ ในส่วนของตัวปรับแอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวปรับแบบ manual นะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะ คันนี้เนี่ย Vios เนี่ยปี 2012 นะคะ แต่ว่าเลขไมล์เนี่ยแค่ 160,000 กว่าๆนะคะ ก็ตกอยู่ปีละ 16,000 เองนะคะ โอเค ก็คือถือว่าน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือคุ้มมาก ออปชั่นแน่นมากๆเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของเกียร์กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเนาะสำหรับเราผู้หญิงแบบเราๆนะคะ ที่ขับรถนะคะ เกียร์ออโต้ก็ขับสะดวกสบายอยู่แล้ว แล้วก็พอมันเป็นแต่งแบบขั้นบันไดเนี่ยก็ไม่หลงนะคะ ไม่หลงเกียร์เลยนะคะ ใครที่เพิ่งหัดขับหรือว่ายังขับไม่แข็งหรือว่าผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่ยังขับรถไม่แข็งนะคะ ก็สามารถเข้าได้นะคะ ไม่หลงเกียร์แน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ Toyota Vios 1.5G Limited ปี 2012 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ ก็สามารถโทรหาวิวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0924555223 นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าสามารถแอดไลน์แอดสตาร์คาร์มาได้นะคะ ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็วิวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็วิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าวิวจะพามาพบกับคันไหนนะคะ ก็ติดตามกันได้เลย สวัสดีค่ะ